ผมเข้าใจดีว่ารัฐบาลนั้นได้เริ่มจัดสรรงบประมาณปี หกเก้า ตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดวิกฤตภาษีตอบโต้กับสหรัฐ แต่สิ่งที่ผมไม่สามารถเข้าใจได้และไม่สามารถเห็นด้วยได้ครับ คือการที่คณะกรรมาธิการงบประมาณ ซึ่งก็มีเสียงข้างมากมาจากตัวแทนรัฐบาลนั้น ได้ทำน้อยเกินไปครับ ในการจัดลำดับความสำคัญงบประมาณปี หกเก้า กันใหม่ เพื่อเตรียมรับมือกับปัญหาเศรษฐกิจที่จะตามมาจากทั้งข้อตกลงกับสหรัฐ และจากระเบียบโลกที่มีความไม่แน่นอน และจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อปากท้องของพี่น้องประชาชนในทุกภาคส่วน หากเทียบเห็นภาพครับเมื่อ ห้า ปีที่แล้วครับ กรรมาธิการงบประมาณปี หกสี่ ครับ ได้มีการจัดงบใหม่ไปประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาท เพื่อเตรียมต่อกรกับวิกฤตเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นจากโควิด แต่พอมาปีนี้ครับ กรรมาธิการงบประมาณปี หกเก้า ครับ มีการจัดงบใหม่ไปเพียงแค่ แปดพัน กว่าล้านบาท เพื่อต่อกรกับวิกฤตเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นจากกรณีภาษีตอบโต้ของสหรัฐ ตลอดการอภิปรายในสามวันข้างหน้านี้ครับ ผมเชื่อว่าท่านประธานนั้นจะได้ข้อสรุปเหมือนกับผมครับ ว่าสิ่งที่ประเทศเราขาดมากที่สุด ไม่ใช่เรื่องของปริมาณของงบประมาณ แต่คือประสิทธิภาพในการใช้งบประมาณอย่างตรงจุดและอย่างคุ้มค่า ไม่ว่าจะเปิดไปดูงบประมาณของกระทรวงไหนครับ เราจะสามารถค้นพบงบประมาณบางส่วนที่เราสามารถปรับลดได้เพื่อโยกไปแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานที่หรูหราใหญ่หรือมีมากเกินจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นงบในการพัฒนาแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันที่ทำไปแล้วก็ไม่มีคนมาใช้ หรือไม่ว่าจะเป็นงบอบรมสัมมนาที่อาจจะไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ตามวัตถุวัตถุประสงค์ที่วางไว้ แต่ในมาตรานี้ครับในภาพรวมครับผมจะขออนุญาตอภิปรายถึงปัญหาหนึ่งครับเกี่ยวกับระบบราชการและการจัดทำงบประมาณของประเทศเราที่ไปส่งผลให้งบประมาณของแทบทุกกระทรวงนั้นถูกตั้งไว้สูงเกินจำเป็น นั่นก็คือปัญหาเรื่องของความซ้ำซ้อนในการจัดทำงบประมาณ ปัญหาเรื่องความซ้ำซ้อนที่ว่านี้ครับผมแบ่งออกเป็นสามด้านด้วยกัน คือปัญหาแยกกันทำปัญหาแย่งกันทำและปัญหาย้ายออกไปทำมาดูที่ปัญหาที่หนึ่งครับหรือว่าปัญหาแยกกันทำซึ่งหมายถึงความซ้ำซ้อนในระดับของโครงการ นั่นคือการที่เรามีโครงการที่อาจจะเป็นประโยชน์ และคาบเกี่ยวกับภารกิจของหลายหน่วยงาน แต่หน่วยงานดังกล่าวครับกลับเลือกที่จะต่างคนต่างทำมากกว่าร่วมกันทำตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับท่านประธานคือเรื่องของแพลตฟอร์มยกระดับทักษะแรงงาน เมื่อหนึ่งปีที่แล้วครับผมเคยได้รวบรวมและนำมาอภิปรายในสภาแห่งนี้เพื่อชี้ให้ท่านประธานเห็นครับว่าประเทศเรานั้นได้มีการลงทุนไปกับการพัฒนาแพลตฟอร์มเกี่ยวกับทักษะนั้นอย่างน้อย สิบสอง แพลตฟอร์มจาก สิบสอง หน่วยงานคาบเกี่ยว ห้า กระทรวงครับไม่ว่าจะเป็นครับแพลตฟอร์มไทยมูคของกระทรวงอวไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม อี ดับเบิลยู อี ของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ หรือว่าแพลตฟอร์ม ซี อี เอ Online Academy ของ ซี อี เอ เป็นต้น ผ่านมาหนึ่งปีครับรัฐบาลก็ไม่ได้มีความพยายามในการจะควบรวมแพลตฟอร์มเหล่านี้ แต่กลับมีการเพิ่มแพลตฟอร์มขึ้นมาอีกอย่างน้อยหนึ่งแพลตฟอร์ม อย่างเช่นครับแพลตฟอร์ม โอ ฟอร์ส ของ ดี จี เอ ซึ่งพอสอบถามไปแล้วก็ค้นพบว่าไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรใหม่ที่แพลตฟอร์มเดิมนั้นไม่สามารถทำได้ ขยับมาที่งบประมาณ หกสิบเก้า ปีนี้ครับท่านประธานปัญหานี้ก็ยังคงอยู่ครับเพราะในมุมหนึ่งเราก็ยังคงมีหลายหน่วยงานครับที่ต่างขยันของงบประมาณทำแพลตฟอร์มการเรียนรู้ใหม่ๆยกตัวอย่างเช่นครับสำนักงานปลัดอวและก็สปทครับก็ต่างมีการของงบผูกพันหลักพันล้านนะครับเพื่อทำแพลตฟอร์มชื่อเดียวกันชื่อว่า Skill Credit Portfolio ในขณะที่แพลตฟอร์มเดิมครับที่มีอยู่แล้วก็ยังมีการของงบพัฒนาต่อยอดไปอีกยกตัวอย่างเช่นไทยมูคครับปีนี้ก็มีการของงบเข้ามา ยี่สิบ ล้านบาท ปัญหาที่สองครับท่านประธานคือปัญหาที่ผมเรียกว่าปัญหาแย่งกันทำหรือความซ้ำซ้อนในระดับของภารกิจ ความหมายที่ว่านี้ครับคือการที่หลายหน่วยงานนั้นอาจจะมีการ ขีดเส้นและจัดวางภารกิจที่แตกต่างกันและไม่ ไม่ซ้ำซ้อนกันอย่างชัดเจนแต่ในทางปฏิบัติครับเรากลับเห็นว่าหลายหน่วยงานนั้นมีการขยายภารกิจของตัวเองที่เสี่ยงจะไปซ้ำซ้อนกับภารกิจของหน่วยงานอื่น ยกตัวอย่างครับท่านประธานในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ครับ แม้เรามีสามกรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับการค้าระหว่างประเทศที่มีการแบ่งงานกันอย่างชัดเจนนั่นก็คือกรมการเจรจาการค้าระหว่างประเทศที่รับผิดชอบเรื่องการเจรจาข้อตกลงใหม่ กรมการค้าระหว่างประเทศที่รับผิดชอบเรื่องการอำนวยความสะดวกและกำกับการค้าให้เป็นไปตามข้อตกลงและกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศที่รับผิดชอบเรื่องการหาตลาดให้กับสินค้า แต่พอไปดูในเชิงปฏิบัติครับท่านประธานเรากลับค้นพบว่ากรมการค้าระหว่างประเทศครับในปีนี้ก็ยังมีการตั้งงบประมาณ สิบถึงยี่สิบ ล้านบาทเพื่อประชาสัมพันธ์ข้าวอินทรีย์และมันสำปะหลังซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นภารกิจของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศมากกว่า เรื่องตัวอย่างนะครับท่านประธานในกระทรวงท่องเที่ยวครับ ก็มีการแบ่งงานกันชัดเจนในเชิงทฤษฎีครับว่าสำนักงานปลัดนั้นรับผิดชอบเรื่องแผนธุรการการท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยนั้นรับผิดชอบเรื่องการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาที่ประเทศไทยในขณะที่กรมการท่องเที่ยวรับผิดชอบเรื่องการดูแลนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วแต่ในเชิงปฏิบัติครับเราก็เห็นว่ายังคงมีความซ้ำซ้อนกันอยู่ยกตัวอย่างเช่นสำนักปลัดครับปีนี้ก็มีการตั้งงบประมาณประมาณสิบล้านบาทเพื่อมาจัดงานวิ่งให้กับนักท่องเที่ยวซะเสียเอง ส่วนปัญหาสุดท้ายครับท่านประธานปัญหาที่สาม คือปัญหาที่ผมเรียกว่าปัญหาย้ายออกไปทำ หรือความซ้ำซ้อนในระดับของหน่วยงาน นั่นก็คือการที่เรามีหลายหน่วยงานครับที่ถูกตั้งขึ้นมาด้วยภารกิจที่เสี่ยงจะซ้ำซ้อนกับหน่วยงานที่มีอยู่แล้ว ผมยกตัวอย่างเพียงตัวอย่างเดียวครับท่านประธานคาบเกี่ยวกับการทำงานของสำนักงานปลัดของแต่ละกระทรวง เราทราบกันดีครับว่าภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งของสำนักงานปลัดที่มีอยู่ในทุกกระทรวงนั้นคือเรื่องของแผนและนโยบาย ท่านประธานไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับถ้าท่านประธานเปิดเอกสารงบประมาณท่านประธานก็จะค้นพบครับว่าจากสำนักปลัดทั้งหมด ยี่สิบ แห่งมีถึง สิบแปด แห่งครับหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีการระบุไว้อย่างชัดเจนเรื่องการทำแผนและนโยบายอยู่ในตัวพันธกิจของหน่วยงาน แต่ในความเป็นจริงครับท่านประธานหลายกระทรวงครับกลับมีหน่วยงานอื่นระดับกรมที่ถูกตั้งแยกออกมาจากสำนักปลัดเพื่อรับมารับผิดชอบเรื่องของแผนและนโยบายเรามีสี่กระทรวงครับที่มีสำนักนโยบายและแผนตั้งแยกออกมาเป็นหน่วยงานระดับกรมเรามีสามกระทรวงครับที่มีสำนักงานเศรษฐกิจและอีกหนึ่งกระทรวงที่มีสำนักกิจการซึ่งล้วนพูดถึงภารกิจและพันธกิจเรื่องของการจัดทำแผนและนโยบายแล้วเราก็มีอีกสองกระทรวงครับที่มีหน่วยงานในรูปแบบสภาที่มารับผิดชอบเรื่องนโยบายเช่นกัน แน่นอนครับผมต้องย้ำนะครับว่าผมไม่ได้บอกว่าผลงานของหน่วยงานเหล่านี้ไม่มีความหมายไม่มีไม่มีประโยชน์หรือไม่มีความคุ้มค่า แน่นอนครับผมเข้าใจดีว่าการจะมาพิจารณาควบรวมหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนั้นต้องศึกษากันอย่างละเอียดรอบคอบและแน่นอนผมเข้าใจดีว่าการควบรวมหน่วยงานแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจำนวนงานและจำนวนคนจะลดลงเสมอไป แต่ผมมีความเชื่อครับว่าหากเรามีการศึกษาและพิจารณาควบรวมหน่วยงานที่มีภารกิจที่เสี่ยงจะซ้ำซ้อนกันอย่างจริงจัง เราจะทำให้โครงการและกิจกรรมของรัฐนั้นมีความสเปะสปะน้อยลง แต่ก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนทรัพยากรมากขึ้นและเราจะทำให้หน่วยงานของรัฐนั้นมีการผลิตแผนขึ้นหิ้งน้อยลงแต่ทำงานในทิศทางเดียวกันมากขึ้นดังนั้นครับท่านประธานกล่าวโดยสรุป หากเราไม่เริ่มต้นมาปรับปรุงเรื่องของการจัดทำงบประมาณโดยการลดความซ้ำซ้อนที่แทรกอยู่ในทุกระดับของระบบราชการประเทศเราครับเสี่ยงจะไม่เหลืองบประมาณเพียงพอในการแก้ไขปัญหาสำคัญสำคัญของพี่น้องประชาชนและเสี่ยงจะไม่มีความคล่องตัวมากพอในการรับมือกับวิกฤตและปัญหาใหม่ๆที่ถาโถมเข้ามาครับขอบคุณครับท่านประธาน